ขณะเดียวกันมีแถลงการประณามออกมาจากทางกระทรวงกลาโหมและกองทัพบกค่ะไปถึงทางผู้ที่ก่อเหตุวางระเบิดใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้บอกว่าเป็นเหตุจงใจละเมิดกฎหมายไร้มนุษยธรรมส่วนทางผู้บัญชาการทหารบกก็สั่งเร่งบังคับใช้กฎหมายจับกุมผู้ก่อเหตุค่ะ กระทรวงกลาโหมได้ออกแถลงการประณามอย่างรุนแรงต่อการกระทำดังกล่าวระบุว่าเป็นการกระทำที่ไร้มนุษยธรรมจงใจละเมิดกฎหมายโดยเฉพาะมุ่งสร้างความหวาดกลัวแก่ประชาชนผู้บริสุทธิ์ทำให้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อชีวิตทรัพย์สินระบบสาธารณูปโภค และความมั่นคงของประเทศเป็นการบ่อนทำลายความสงบสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างร้ายแรง และได้ชี้ว่าการก่อเหตุในลักษณะโจมตีพื้นที่สาธารณะและโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานไม่อาจอ้างเหตุผลใดๆมาสร้างความชอบธรรมได้ถือว่าขัดต่อหลักสันติวิธีตามมาตรฐานสากลอย่างสิ้นเชิงความรุนแรงไม่ใช่ทางออกของปัญหาและไม่อาจยอมรับได้ในสังคมอารยะ
กระทรวงกลาโหมจะสนับสนุนการดำเนินการในทุกมาตรการ พร้อมทั้งบูรณาการร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงอื่นๆของประเทศ โดยเฉพาะกอรมนภาค 4 ส่วนหน้า เพื่อควบคุมสถานการณ์ในทันที พร้อมดูแลเยียวยาประชาชนผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างเร่งด่วน และบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด เพื่อนำตัวผู้ที่กระทำผิดมาลงโทษตามกฎหมาย และกระบวนการยุติธรรมโดยด่วนพร้อมกับเรียกร้องให้ทุกภาคส่วนร่วมกันปฏิเสธการใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบ และแจ้งเตือนไปยังผู้ที่ให้การปกปิด ถือเป็นผู้ร่วมกระทำความผิดตามกฎหมายด้วย
ทางพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกเปิดเผยว่าผู้บัญชาการทหารบกในฐานะรองผู้อำนวยการกอรมนได้สั่งการให้กอรมนภาค 4 ส่วนหน้าเร่งเข้าควบคุมสถานการณ์และสนับสนุนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบโดยด่วน โฆษกกองทัพบกเรียกร้องให้กลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงยุติการกระทำที่เป็นภัยต่อสังคมและขอให้ร่วมกันปฏิเสธกลุ่มผู้กระทำผิดเหล่านี้หลีกเลี่ยงการสนับสนุนทุกรูปแบบไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมรวมทั้งให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในการแจ้งเบาะแสเพื่อติดตามจับกุมผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีเพื่อคืนความสงบสุขให้แก่พื้นที่อย่างยั่งยืน